พร้อมท่านสาธุชนทั้งหลาย ช่วงนี้โยมก็ทำสมาธิเลยใช้เวลาประมาณสัก10 นาที อย่างน้อยก็ ทำจิตให้สงบ ตามกระแส พระธรรมเทศนา เพื่อจะได้ ความมั่นคงของจิตใจ จิตใจว่ามั่นคงไม่มีอะไรมารบกวน เหมือนนิ่งสงบแล้วเนี่ย จะทำให้ ปัญญามันเกิดได้ง่าย ก็ขอธรรมะที่ ได้นำมา แสดงในวันนี้ เกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่บุคคลได้ โดยยาก ชาวโลกคนเราเกิดมา ทุกคนก็ไม่ใช่ว่าจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้ง่าย ชีวิตคนเราเกิดมาแต่ละชาติแต่ละชาติ สั่งสมความดีบ้างสิ่งไม่ดีบ้าง สิ่งดีก็ดูแลคุ้มครองปกป้องรักษา ให้คุณภาพชีวิตเราเนี่ย มีความสุข ห่างไกลจากความทุกข์ มีความสำเร็จมีความสมหวังในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา ช่วงขณะชีวิตของเรา ขณะไหน สิ่งไม่ดีงาม ปรากฏเกิดขึ้นกับชีวิตเรา ช่วงขณะชีวิตเวลานั้น ก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ย มีแต่ทุกข์มีแต่ภัยมีแต่ปัญหา นี่คืออย่างที่หนึ่งเลย การเกิดมาเป็นมนุษย์นี่มันเรื่องยาก ทุกคนที่ได้มาเกิดมาเป็นมนุษย์ แสดงว่าเป็นคนที่มีบุญ จะมีบุญมากมีบุญน้อยมีบุญพอประมาณ แต่ทุกคนถืออยู่ในขอบข่ายของคนที่มีความดี เมื่อมีความดีแล้ว รักษาเอาไว้ ภาวะของความเป็นมนุษย์ เมื่อได้แล้วก็ต้องรักษาเอาไว้อย่าให้ตกต่ำ เพราะชีวิตของความเป็นสัตว์โลกเนี่ย บางภพบางชาติ เราก็เป็นมนุษย์ บางภพบางชาติ คุณธรรมตกต่ำก็สู่ สัตว์เดรัจฉาน ต้องมีความดีมาก ก็อยู่ใน สวรรค์ชั้นต่างๆคือสิ่งเหล่านี้ไม่มีใครทำให้เรา ทุกคน สั่งสมทำเอาเอง ก็บอกการเกิดมาเป็นมนุษย์ ถ้าถึงบอกเปรียบเทียบ มันเต่าตาบอด อยู่ในท่ามกลางมหาสมุทร ลอยคออยู่ ในมหาสมุทรที่มันกว้าง มองไม่เห็นฝั่ง100 ปีโผล่มาหนึ่งครั้ง แล้วโผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ยหัว ลอดบ่วง แล้วบ่วงนั้นก็มีบ่วงเดียวอยู่ในมหาสมุทร โอกาสที่เต่าจะหัวลอดบ่วงมันยากมาก นั่นแหละท่านเปรียบเทียบของการจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์มันยากยิ่งกว่า สิ่งเหล่านี้ เมื่อได้แล้วเนี่ยรักษาเอาไว้ ถามว่าสภาวะอะไรที่จะรักษาความเป็นมนุษย์ไว้ให้ได้ ก็คุณธรรม คุณธรรมความดีเนี่ยที่เกิดขึ้นทางกายทางวาจาทางใจของเราเนี่ย สิ่งเหล่านี้เท่านั้น ที่จะรักษาภาวะของความเป็นมนุษย์เอาไว้ได้ ถ้าภาวะทางจิตใจของเราตกต่ำเมื่อไร ภาวะของความเป็นมนุษย์ของเราก็เสื่อม ภาวะของสิ่งเหล่าอื่นก็เข้ามาสอดแทรก อย่าลืมว่าชีวิตเราจะสุขหรือจะทุกข์ ไม่มีใครทำให้เรา แม้กระทั่งพ่อแม่หวังดีปรารถนาดีแก่ลูกแค่ไหน ทำไมบอกแล้วบอกสอนแล้วเนี่ย ไม่เชื่อฟัง มีภัยมีปัญหาเนี่ย เขาก็ต้องประสบพบเจอด้วยตัวเอง พ่อแม่ก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้ ไฟเนี่ยใครจับคนนั้นก็ร้อนเอง คนใดป่วยคนนั้นก็ต้อง รับประทานยาเอาเอง พ่อแม่จะหวังดีแค่ไหน ก็ไม่สามารถจะรับประทานยาแทนลูกได้ ทุกข์ที่มันเกิดขึ้นกับบุคคลใด ไปอาศัยใจ ของบุคคลอยู่ บุคคลนั้นต้องจัดการกับทุกข์ของตัวเองเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีใครทำให้ใครได้ แม้กระทั่งพระพุทธเจ้า พระองค์มีหน้าที่ชี้ทางบอกทางแนะแนวทาง ว่าทางไหนเดินแล้วทำให้ชีวิตปลอดภัยไร้ปัญหา แต่ว่าทางไหนเดินไปแล้วทำให้ชีวิตเรามีปัญหา พระองค์มีหน้าที่ชี้ทางบอกทางเท่านั้น แต่ชีวิต ของบุคคล จะสุขจะทุกข์ ก็อยู่ที่เขาเลือกเดิน ไม่มีใครบังคับใครได้ คนที่จะบังคับตัวเราได้ใจเราได้คือตัวเราเท่านั้น เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ รักษาภาวะของความเป็นมนุษย์ไว้ให้ได้ อย่าให้ตกต่ำ อย่างน้อยให้เสมอตัวกับดันดีขึ้น เมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วอย่าขาดทุน ถ้าขาดทุนก็หลุดของความเป็นมนุษย์ แต่ถ้าได้กำไรก็คือ สวรรค์ชั้นต่างๆ เมื่อสิ้นอายุขัยของเราไปแล้ว สิ้นลมหายใจไปแล้ว นี่คืออย่างที่หนึ่ง การได้เป็นมนุษย์ที่ยาก อย่างที่สอง เมื่อได้ภาวะของความเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย จะดำเนินชีวิต ทำให้ชีวิตมีความสุขในโลกใบนี้ ในทางพุทธศาสนาก็บอกว่ายากเหมือนกัน ชีวิตไม่ใช่ง่ายๆ ได้เกิดแล้วเนี่ย มีบุญที่ได้เกิด แต่ชีวิตจะมีความสุขหรือความทุกข์ในโลกใบนี้ เขาก็ต้องใช้สติปัญญาของเขา ในการจัดการ แนวทางในการดำเนินชีวิตแก้ไขปัญหาชีวิต สิ่งที่จัดการให้เขาพ้นจากภัยความทุกข์ยากทั้งหมดก็คือ แต่ละบุคคลก็ต้องมีสติ ต้องมีปัญญาเป็นของตัวเอง สติคือยับยั้งระมัดระวัง อย่าถลำไปในทางที่ เสียหาย ถลำไปแล้วก็ต้องรีบดึงตัวเองออกมาเนี่ย คนเรามาตกหลุมแล้วเนี่ย จะมานอนอยู่ในหลุมไม่ได้ ต้องดึงตัวเองออกมา ชำระสะสาง ให้มันดีขึ้น ปัญญาก็คือ มองทางเดิน ว่าทางไหนเดินไปแล้วเนี่ยมันถึงได้ง่ายได้เร็ว ไม่มีทุกภัย ในระหว่างทางเดิน หรือมาถึงเป้าหมายได้ง่าย ทุกคนต้องมีสติต้องมีปัญญาเป็นของตัวเอง สติปัญญาที่เป็นของพ่อแม่ ก็ได้แค่บอกสอนชี้แนะแนวทาง พ่อแม่ทำแทนไม่ได้ ถึงจะมีความรักหวังดีปรารถนาดีแค่ไหน ก็ไม่สามารถที่จะยก ความสุขให้แก่ลูกตัวเองได้ คือทำแทนไม่ได้เลย หิวมันก็ต้องกินเองนะ ไม่มีใครกินแทนใครได้ ป่วยมันก็ต้องรับประทานยาเอาเองบำบัดรักษาโรค เพราะฉะนั้นหน้าที่ของทุกคน การจะอยู่ในโลกใบนี้ ให้ทุกข์น้อยที่สุดก็คือดูแลกายดูแลใจของเรานี่แหละ โดยตัวเองเท่านั้น พึ่งตัวเองให้ได้ ชีวิตเราเนี่ยอย่าไปหวังว่าใครจะมาดูแล ลมหายใจของเราเนี่ยต้องหายใจด้วยตัวเอง กินข้าวด้วยตัวเองอาบน้ำด้วยตัวเองทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองเนี่ยปลอดภัยที่สุด เพราะฉะนั้นหน้าที่ของทุกคนคือ ทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตเราอยู่รอดปลอดภัย ให้มีปัญญารักษาตัวเอง พ้นจากทุกภัยทั้งปวง หรือพ้นจากกิเลสนั่นแหละที่จะเข้ามาทำลายคุณภาพชีวิตเรา ไม่มีใครยกความสุขหรือความทุกข์ให้แก่ใครได้นอกจากตัวของเราเองเท่านั้น ถ้าต้องการให้ชีวิตอยู่ดีมีความสุข สกัดปกป้องอย่าให้สิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิต เมื่อสิ่งไม่ดีเข้ามาแล้วเล็ดลอดเข้ามาแล้ว หน้าที่ของเราคือจัดการนำเขาออกไป ขยะเนี่ยมันตกเข้าปลิวเข้ามาในบ้านแล้ว หน้าที่ของเราก็ต้องเก็บทิ้ง ทุกข์มันปลิวเข้ามาในชีวิตจิตใจเราหน้าที่ของเราคือจัดการทุกข์ให้ออกไปจากชีวิตจิตใจเรา นี่คืออย่างที่สอง เมื่อได้เกิดแล้ว การเป็นอยู่ก็ลำบากยากที่จะให้ชีวิตอยู่ดีมีความสุข อย่างที่สาม <coughs> การได้ฟังธรรม ธรรมะของพระพุทธเจ้า คนที่มีบุญมีวาสนามีบารมีเท่านั้นถึงจะฟังได้ ถ้าไม่เคยสั่งสมมาในอดีตชาติ ไม่มีเชื้อเดิมเชื้อเก่า ไม่สามารถฟังได้ฟังแล้วก็จะไม่เข้าใจ ยิ่งฟังแล้วยิ่งทุกข์ เปรียบเหมือนกินของที่แสลงโลก เข้าใกล้ไม่ได้สัมผัสลิ้นไม่ได้ อย่าลืมว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันคู่ควรสำหรับคนที่มีบุญบารมีเท่านั้น บารมีไม่ถึงบุญไม่ถึง แค่ ได้ยินเสียงก็ทุกข์แล้ว เปรียบเหมือนกับเสียงที่เราไม่ปรารถนาที่เราไม่ต้องการ ก็เรียกว่าคนไม่มีบารมี เจอสิ่งดีก็ไม่สามารถที่จะเข้าใกล้ได้ ได้ประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นการฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย ที่จะสามารถฟังและเข้าใจ พิจารณาไตร่ตรองไข้ควร ตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าได้ฟังเอาไว้ได้สอนเอาไว้ เพราะอย่าลืมว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับ ยาที่บำบัดรักษา ทุกภัยทั้งหมดที่ มีอยู่ในชีวิตเรา ชีวิตคนเราเนี่ยไม่ได้สุขตลอดเวลาเนี่ย มันก็ไม่ได้ทุกข์ตลอดเวลา ขณะใดช่วงใดชีวิตคนเรามีความทุกข์ สิ่งที่จะจัดการทุกข์ในใจเราได้ก็คือธรรมะเท่านั้น ร่างกายเจ็บป่วยมันก็ต้องอาศัยยาหมอ บำบัดรักษาให้หายโรคเพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรง ดำเนินชีวิตได้ต่อไป คนเรามีความทุกข์ สิ่งที่จะจัดการทุกข์ที่อยู่ในชีวิตเราได้ก็คือธรรมะ ก็คือคุณธรรมต่างๆ อย่างน้อยก็มีสติมีปัญญา จัดการกับชีวิตตัวเอง ว่าจะทำยังไงให้ชีวิตเราเนี่ยอยู่รอดปลอดภัย ห่างไกลจากความทุกข์ เมื่อมีสติปัญญามันจะเกิดขึ้น ก็เปรียบเหมือนคนเราเดินทางก็ต้อง มองทางเดิน ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ต่างกันกับไฟสองทาง ถ้าขาดธรรมะเมื่อไหร่ก็เปรียบเสมือนกับคนตาบอด กำหนดทิศทางไม่ได้มองไม่เห็นทิศทาง นี่คืออย่างที่สามธรรมะของพระพุทธเจ้านี่เหมาะกับคนที่มีบุญบารมี ที่เคยสั่งสมไว้แล้ว ข้อสุดท้าย การเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้า การจะอุบัติเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ไม่ใช่เรื่องง่าย กับแต่ละกับ ใช้ระยะเวลายาวนาน เปรียบเทียบเหมือนกับภูเขาศิลาแท่งทึบ สูง16 โยชน์ กว้าง16 โยชน์100 ปี ใช้ปลาขาวลูบหนึ่งครั้ง ลูบจนภูเขาที่ สูง16 โยชน์ ได้ลาบเตียงเป็นหน้ากอง ก็จะผ่านพ้นไปแต่ละภพแต่ละภพเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว มีสติปัญญาสมบูรณ์แล้ว ได้พบพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย ก็เรียกว่าเจอลาภอันประเสริฐ เหลืออยู่อย่างเดียวก็คือ นำเอาคำสอน ของพระพุทธเจ้า มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตจัดการกับชีวิตเรา เพราะอย่าลืมว่าการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเนี่ยเปรียบเหมือนกับการมาทำลายความมืดที่ครอบงำโลกอยู่ ความมืดมันครอบงำ ไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนปี เจอแสงสว่างคือปัญญาของพระพุทธเจ้า ส่องสว่างไปความมืดที่อยู่มายาวนานเนี่ย หายไป เปรียบเสมือนกับ ธรรมะของพระพุทธเจ้า เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วเนี่ยทำลายอวิชชาที่ปกคลุมจิตใจเรา ให้ใจเรานี่ไม่ผ่องใส ห่างไกลจากสิ่งที่ครอบงำที่มันมัวมองอะไรไม่ชัดเจน เมื่อมีความรู้แล้วเนี่ย มันเห็นหนทางชัดเจน ว่าทางนี้เดินไปแล้วทำให้ชีวิตไร้ปัญหามีความสุข บรรลุเป้าหมาย ทางที่เดินไปแล้วทำให้ชีวิตเราตกต่ำ คนเราเนี่ย ถ้ามีตาดีแล้วมันก็มองเห็นทางเดิน แต่ถ้าตาไม่ดีสายตาไม่ดี เห็นครึ่งครึ่งกลางกลาง ไม่ชัดเจนจะตัดสินจะอะไรก็ โอกาสจะผิดพลาดมันสูง ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ชีวิตเราจะอยู่รอดปลอดภัยได้นะ สรุปสุดท้ายเลยคือทุกคนต้องพึ่งตัวเอง พึ่งกายพึ่งใจเราเนี่ย กายใจของเราเท่านั้นที่จะนำพาเราไปสู่สิ่งที่ ดีงาม พึ่งสติพึ่งปัญญาของเราเนี่ย ปัญญาของบุคคลอื่นแค่มาแนะสอนแค่นั้น แต่ไม่สามารถจะนำทุกข์ออกจากจิตใจชีวิตเราได้ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนต้องจัดการเอาเอง คนป่วย ได้รับประทานยา ถึงหาย แต่ถ้าได้ยามาแล้วไม่รับประทานก็ไม่หายโรค ธรรมะของพระพุทธเจ้าจะดีแค่ไหนถ้ามองไม่เห็นคุณค่าไม่นำมาปฏิบัติจัดการกับชีวิตเรา ธรรมะก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ น้ำจะสั่นใสขนาดไหน มีมากขนาดไหน แต่เราไม่เคยเอาตัวเราไปชำระล้างสะสางเลย ร่างกายเราก็ยังมีหมักหมมอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เรา เพราะฉะนั้นเมื่อรู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่าง คนที่กำหนดชะตาชีวิตคือตัวเราเท่านั้น ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนมาดลบันดาลให้ชีวิตเราสมหวังหรือผิดหวัง คนที่ดลบันดาลดีที่สุดคือตัวเรา สติปัญญาของเราเนี่ยจะรอบคอบแค่ไหน มุ่งมั่นแค่ไหนมุมานะแค่ไหนอดทนแค่ไหน ทุกสิ่งทุกอย่างคนที่ให้คำตอบดีที่สุดคือตัวเราเท่านั้น ไม่ใช่พ่อแม่ไม่ใช่ญาติพี่น้อง ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งเหล่านั้นแค่ส่วนประกอบของชีวิตเรา แค่คอยเป็นเพื่อนคอยประคับประคองคอยให้กำลังใจ ช่วงขณะชีวิตเราต้องการที่พึ่งทางใจเท่านั้น แต่สรุปสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องทำด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาท่านทั้งหลายที่มาร่วมสวดมนต์ในวันนี้ ให้ทุกท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีงามคิด ปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นจงสำเร็จทุกประการเถิดก็เจริญพร